ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friend นะครับขออนุญาตทักทายเพื่อนๆสมาชิกต่างชาติสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีนะครับชาวต่างชาตินั้นให้ความสนใจในเรื่องของเหรียญนะครับ แล้วก็ธนบัตรไทยนั้นจำนวนมากครับ หลายๆประเทศนะครับที่ตามหาเหรียญไทยนะครับ มีทั้งการประมูลในประเทศไทยแล้วก็ มีการประมูลในต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตลาดนักสะสมนั้นต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่น่าจับตามองนะครับ เนื่องจากว่าคนที่ชื่นชอบนะครับในส่วนของเหรียญสะสมนั้นมีมากมายทั่วโลกนั่นเองครับ หลายคนก็หาข้อมูลแต่ละประเทศกันอย่างเรา เราก็ดูเพจของต่างประเทศด้วยเหมือนกันครับ แต่คลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนครับ ใครที่มีเหรียญในคลิปวิดีโอนี้ครับ ตั้งใจฟังรายละเอียดดีๆนะครับ เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอนี้มีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ Siam Channel ยินดีที่จะรับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีในส่วนที่ผมบรรยายในคลิปวิดีโอนี้ครบนะครับ รับทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจาก Siam Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเหรียญตัวอย่างนะครับในเรื่องของเหรียญที่มีราคาเล่นหาในตลาดนักสะสมแล้วก็นะฮะผมจะมามอบความรู้พิเศษให้กับนักสะสมมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีความรู้เลย และก็อยากจะทราบถึงข้อมูลต่างๆนั้นนะครับ Siam Channel ยินดีที่จะเป็นเพื่อนของคุณเป็นเพื่อนแท้นะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลครับเหรียญแรกนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับในเรื่องของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็เนื่องจากว่านะครับด้านหน้านั้นจะมีภาพพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับเหรียญรุ่นนี้ครับมีคำว่าประเทศไทยและก็รัชกาลที่เก้าอยู่ด้านหน้านะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตพลิกเหรียญให้ท่านดูนะครับมีขอบเฟืองหรือเปล่ามีนะฮะมีขอบเฟืองนะครับเป็นขอบเฟืองนะเหรียญนี้ครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่านักสะสมเนี่ยนะฮะที่ยังไม่มีความรู้หรือดูคลิปไม่จบนี้ต้องร้องว้าวมีมีมีซื้อจริงหรือเปล่ามีราคาหรือเปล่าชื่อแน่นะอะไรต่างๆใช่ไหมครับ ก็เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยนะครับยังไม่รู้ว่าจุดที่นักสะสมเขาเล่นหากันอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลกันก่อนครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ครับด้านหลังนั้นที่ท่านได้เห็นนี่คือเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นะครับมีพศกำกับอยู่ก็คือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับบอกราคาหนึ่งบาทนั่นเองครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันที่ประกาศใช้คือยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับจำนวนการผลิตนะครับทุกคนครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์นั้นสูงถึง ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญครับฟังข้อมูลการผลิตแล้วทุกคนต้องบอกว่าที่บ้านมีเป็นกำแน่นอนเลยแน่นอนครับท่านไม่ผิดหรอกครับที่จะมีเป็นกำสองกำนะครับก็เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่สองบล็อกนะครับคืออย่างนี้เขาเรียกว่าผู้ยาวส่วนผู้สั้นนั้นจะเป็นสั้นๆเหมือนกับนะครับลูกมะม่วงเนี่ยนะฮะแบบนั้นเขาเรียกว่าผู้สั้นราคาเล่นหากันผู้สั้นดีกว่านะครับในส่วนของผู้ยาวราคาต่ำมากเลยถ้าสภาพไม่สวยไม่คมจริงๆเนี่ยทางเราเนี่ยยังไม่รับเลยทั้งผู้สั้นผู้ยาวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญที่เหรียญเดียวผมก็ซื้อครับนี่คือเหรียญที่ถือว่าหาได้ง่ายครับแต่ขณะเดียวกันครับจะมีเหรียญที่หาได้ยากเช่นกันครับทุกคนสังเกตนะครับสังเกตดูเหรียญของคุณนะครับนี่ฮะ จะมีทั้งแบบหาง่ายและก็หายากแบบรับซื้อกับไม่รับซื้อทุกคนต้องเรียนรู้ครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครที่เจอเหรียญลักษณะแบบนี้ครับสังเกตดูสิครับ ท่านเห็นไหมครับจะมีความต่างให้เห็นชัดเจนเลยคือเป็นปั๊มที่ผิดพลาดหรือว่ามิดโอเวอร์คอยนะครับที่นะครับเกิดขึ้นจากการผลิตเมื่อก่อนนั้นเหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับยังหาได้ง่ายเนื่องจากว่าอัตราแม่พิมพ์ต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่คมลึกคมชัดและแม่นยำเหมือนทุกวันนี้จึงทำให้เหรียญแบบนี้หาง่ายแต่ปัจจุบันเหรียญแบบนี้นะครับได้มีการนำกลับไปคืนและก็มีการหลอมทำลายกันทำเหรียญใหม่ออกมาจนกลายเป็นของหายากในที่สุดครับและมีราคาแพงด้วยครับพลิกหน้าพลิกหลังกลับมาแล้วจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับทุกคนครับสังเกตดูสิครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านงานใช้แน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเหรียญแท้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่ผลิตนะครับเป็นเพื่อนๆนะฮะส่งมาประเมินราคาครับแบบนี้ครับแบบนี้ขายได้แบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะนั้นนะครับทุกคนครับถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้นะครับอยากทำหายนะครับอาจได้ในราคาตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับเหรียญของคุณว่าจะมีสภาพแบบไหนและขึ้นอยู่กับผู้สั้นผู้ยาวด้วยนี่คือผู้ยาวราคาเลยไม่แพงแต่ถ้าเป็นผู้สั้นนี่บอกไว้ก่อนว่าซื้อแพงเลยนะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญปกติธรรมดาผู้ยาวก็ถูกกว่าผู้สั้นแต่เรามาเจอเหรียญพิเศษแบบนี้แบบนี้แพงกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราประเมินราคาให้ต่ออีกสักเหรียญครับอีกสักเหรียญนะครับฟังการบรรยายดีๆอย่างที่บอกครับคลิปวิดีโอนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับถ้าคุณมีจริงคุณมารับเงินสดๆจาก Siam Channel ได้เลยนะครับมาดูในส่วนของเหรียญที่สองครับเหรียญที่สองที่ผมจะนำเรียนเสนอคือเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ครับออกสีเงินเงินแบบนี้ครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นกันครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงครับด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็มีคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรขออนุญาตนิดหนึ่ง เป็นเหรียญสองบาทครับเหรียญสองบาทสีเงินครับเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยนะฮะที่มีข้อความว่าประเทศไทยพศบอกกำกับอยู่เนี่ยนะครับเหรียญสองบาทสีเงินเนี่ยนะครับที่เราพบเจอในท้องตลาดกันแบบง่ายๆแล้วก็มีล้นตลาดในพักหนึ่งแต่ตอนนี้นี่เริ่มหายไปหลายๆคนเก็บปีห้าสิบเนื่องจากปีห้าสิบนั้นหายากกว่าทุกปีนะครับข้อมูลการผลิตอาจจะเยอะกว่าแต่จริงๆแล้วปีห้าสิบหายากมากกว่าทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีสี่แปด สี่เก้านะครับหรือว่าห้าสิบเนี่ยนะครับยืนยันว่าห้าสิบหายากกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อท่านลองหาด้วยตัวคุณเองครับลองกำเหรียญนะฮะซึ่งเป็นเหรียญนะครับที่เรียกว่าเหรียญสองบาทขึ้นมาดูและพลิกหลังกลับมาดูสิครับว่าเหรียญของคุณนั้นปีห้าสิบมีกี่เหรียญกันแน่นะครับผมจะให้ข้อมูลแบบนี้ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผลิตออกมาทั้งหมดสี่ล้านเหรียญครับตามข้อมูลครับในส่วนของเหรียญปีสี่เก้าผลิตออกมาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเหรียญครับตามข้อมูลนะครับในส่วนของปีห้าสิบนะครับปีห้าสิบนะครับว่ากันว่านะครับผลิตออกมานะครับออยู่ประมาณยี่สิบหกล้านเศษครับนะครับที่นำออกมาใช้จริงๆนี้นะครับก็ประมาณยี่สิบหกล้านเศษนะครับในส่วนของเหรียญนะครับวันนี้ผมจะให้คุณหานะครับ ทั้งสามพศครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ครับบวกกับเหรียญนี้นะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับบวกกับเหรียญนี้นะฮะผมให้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแต่เหรียญของคุณต้องมีจุดจุดเดียวที่ผมตามหาครับในส่วนของเหรียญสองบาทนะครับจำให้ขึ้นใจนะจำให้ขึ้นใจนะครับสิ่งที่ผมตามหาจากเหรียญสองบาทครับทุกคนครับเหรียญสองบาทสีเงินนี่นะฮะ ผมต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากมากๆตอนนี้บอกไว้เลยว่ามีแค่เหรียญเดียวในประเทศไทยที่อยู่กับ Siam Channel ครับเราเลยต้องการเพิ่มครับถ้าใครมี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ซึ่งเหรียญของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เอาแค่นี้พอเลยนะครับเอาแค่นี้พอเลยครับคือหน้าและหลังได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์มาครบชุดนะครับมาครบชุดนะครับมาครบชุดนะฮะนี่ฮะนี่ฮะแบบนี้ฮะผมให้ราคาหลักหมื่นขึ้นครับ หมื่นขึ้นนะฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับถ้ามาครบเซตนะฮะผมให้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนครับเหรียญสองบาทเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ดราม่าเยอะมากนะครับเพราะว่าหลายคนนี่ดูกันแค่พศแต่ไม่ดูจุดที่ผมให้นะฮะนี่ฮะจุดที่ผมให้คือด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะฮะเวลาหมุนมาฝั่งขวามือแบบนี้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับใครมีในสิ่งที่เราต้องการนะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับรับเงินสดทันทีจาก Siam Channel นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามารถติดต่อขายได้นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอครับมี ไอ ดี และก็ คิว อาร์ Code ให้นะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ครับส่วนใหญ่นะฮะเพื่อนๆที่ส่งมาและไม่ได้ขายคือไม่ฟังอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจนิดหนึ่งครับเชื่อได้เลยว่า Siam Channel ที่ให้ข้อมูลนี่ล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่มีราคา และสามารถค้าขายได้จริงในตลาดนักสะสมนั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชม Siam Channel ครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับ และสำหรับใครต้องการสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกได้หน้าช่อง กดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด สอง ขั้นตอนง่ายๆ คุณจะซื้อก็ได้ จะขายเราก็รับซื้อครับ คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ